On the Green สัปดาห์นี้ผมอยู่ที่บางไทรคอร์ส C นะครับอีกครั้งหนึ่ง ใครมาที่มาเล่นบางไทรคอร์ส C เนี่ยแน่นอนว่าคุณจะเห็นบังเกอร์ลักษณะนี้เต็มไปหมดเลยคล้ายๆจะเกือบจะ pot bunker อยู่แล้ว แน่นอนว่าหลุมนี้คือหลุม 9 ครับของคอร์ส C ระยะจากบังเกอร์อันนี้นะครับเรียกได้ว่าห่างจากขอบกรีนประมาณ 50 หลา ยังไม่นับระยะลงห้วยถึงธงเพราะฉะนั้นมันคือการระเบิดทรายระยะไกล ระยะที่ยากสุดในเกมกอล์ฟเลยระยะก้ำกึ่งระหว่าง 60 ถึง 100 หลา ตรงนี้จะยาก ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือระเบิดทรายที่มันไม่เต็มระยะของเวชนั้นๆนะครับ เราเคยทำคอนเทนต์นี้ไปแล้วระเบิดทรายไกลทำยังไง แน่นอนว่าเราแค่ add เปลี่ยนเหล็กครับ เปลี่ยนเป็น pitching บ้างเป็นเหล็ก 9 บ้างแล้วก็สวิงเหมือนเดิม ผลลัพธ์ออกมาง่ายแล้วก็ safe ที่สุดแน่นอน แต่บางครั้งคอร์ส C ที่หลุม 9 นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าขอบบังเกอร์ค่อนข้างสูง ถ้าเกิดดูจากเลเวลกับพื้นดินเนี่ยสูงระดับหัวผมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะกลัวว่า เอ๊ะโปรครับ ถ้าเกิดเราระเบิดทรายตามที่เราเรียนมาครั้งที่แล้วว่าเพิ่มเป็น pitching เหล็ก 9 จะพ้นขอบบังเกอร์นั้นไหม แน่นอนครับว่าจริง ๆ แล้วถ้าเกิด clean contact ดีๆอะยังไงก็พ้น แต่ถ้าเกิดเกิดความกังวลในใจแล้วอยากจะเล่นเวชมีวิธีครับ แน่นอนว่าระยะ 60-70 หลา บางคนอาจจะแค่ 60 องศาแล้ว lob wedge บางคนอาจจะใช้ 56 หรือว่า sand wedge นะครับ ระเบิดทรายแน่นอนว่าเราต้องเพิ่มระยะเข้าไปเล็กน้อยอยู่แล้ว ถ้าเกิด 60 อาจจะเพิ่มเป็นสัก 80 หลา เพราะว่าจะมีแรงที่เรียกว่าทรายกับลูกกอล์ฟที่มันยึดติดกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราระเบิดเข้าหาลูกเต็มๆเหมือนตีบนพื้นหญ้าไม่ได้นะครับ จะมีการกินทรายเล็กน้อย แต่ว่าระยะแบบนี้เราทำไงต้องกินทรายให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ trick มีอยู่ง่ายๆครับจำไว้ง่ายๆเลยก็คือ speed and sand speed ก็คือการตีผ่านลูกในความเร็วที่ไม่ได้ผ่อนลงไป แล้วก็กินทราย and sand ก็คือกินทรายนะครับ แต่ต้อง speed without sand นะ speed แบบที่เรียกว่าตีผ่านทรายไปแล้วเนี่ยทรายไม่ได้เกาะอยู่บนหน้าไม้ แต่ถ้าเกิด speed with sand นี่คือผิดนะครับ speed with sand คือตีแล้วมีการผ่อนลงผ่อนลงขณะเข้า contact ลูกทำให้ทรายอยู่บนหน้าไม้อยู่ อันนี้คือเราจะเรียกว่าผ่อนแรงเข้าปะทะไม่ได้นะครับแล้วรักษา speed ที่เท่าเดิม แต่แค่เพิ่มองศาเอาเวชก็ยังเวชเหมือนเดิมนี่แหละ ถ้าเกิดผมจะตี 60 ผมเปลี่ยน 56 ง่ายๆมาก อาจจะไม่ต้องถึง pitching นะครับ หรือว่าเหล็ก 9 ในระยะนี้นะครับ ผมตีตามระยะใกล้เคียงแบบเดิมเลย แต่ว่า concentrate ไว้ว่า speed without sand ให้ได้นะครับ contact ลูกดีๆ speed สำคัญครับ นี่ครับลองทำดูนะครับ จริงๆแล้วบังเกอร์ระยะกลางระยะก้ำกึ่งไม่ได้อย่างที่คุณคิดนะครับ สูงๆแบบนี้ยังเล่นเวจได้อยู่ concentrate แค่อย่างเดียวครับ speed ห้ามลดลง contact ลูกให้ดีครับ